โอเค นิ่งนะหมอเลเซอร์ค่ะ
เลเซอร์พร้อมครับ15 วินาทีครับ
นิ่งนิ่งดีมาก ดีดีใกล้เสร็จแล้วค่ะ
10 วินาทีครับ
10 25 วินะครับ เริ่มเลยดีมาก ค้างไว้ครับ
23 วินาที
ดี ดี นิ่งดีมากครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง KoBoyKrush ครับ ตอนนี้อยู่กับลูกชายสุดหล่อฮะ วันนี้เราทั้งคู่นะครับมาที่ศูนย์ตาธรรมจักษุฮะ จะพาอันดาเนี่ยไปทำเลสิกเกี่ยวกับสายตา เพราะเท่าที่โกบอยทราบมาเนี่ยปัญหาของอันดาเนี่ยคือเขาอันดานี่สายตาสั้นมาตั้งแต่
ม.1 ครับ
ม.1 ผลปรากฏว่าสั้นเท่าไหร่
น่าจะสั้นเริ่ม200มั้งครับ
ช่วงชีวิตนี้ตัดแว่นมากี่อันละ
น่าจะ4อันได้ครับ
4 อันแล้วนะ เริ่มตั้งแต่200 ปัจจุบันตอนนี้สั้นอยู่เท่าไหร่ครับลูก
350กับ450 สองข้างไม่เท่ากัน
แปลว่ามันเริ่มแย่ลงเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะอยากจะเปลี่ยนโลกอันดาใหม่เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือตั้งใจเจตนาผมตั้งใจไว้นานแล้วตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นสั้นใหม่ๆผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำเลสิกกับเขาแต่ด้วยวัยช่วงนั้นตอนม.1 เนี่ยเขาอายุ13 ขวบ14 ขวบซึ่งเขาบอกว่าไม่ควรค่าตาของเด็กเนี่ยควรที่จะต้องเกิน18หรือ20ไปแล้วถ้ามันนิ่งแล้วถึงจะไปทำเลสิกได้และวันนี้ก็คือถึงเวลาแล้วที่พร้อมทุกอย่างซึ่งอธิบายก่อนนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยมารอบหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ผลปรากฏว่าคุณหมอไล่กลับไปเพราะว่าตาอันดาเกิดอะไรขึ้น
ตาแห้งไปครับ
ตาแห้งและใส่คอนแทคเลนส์และหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็นัดกลับไปอีกเดือนนึงมั้งเดือนหนึ่งต้องไปหยอดตาหนึ่งต้องรักษาตาต้องไม่มีรอยจากคอนแทคเลนส์เลยห้ามใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าคุณหมอบอกว่าการใช้คอนแทคเลนส์ในการปิดตามันจะทำให้ค่าตามันยุบลงเพราะฉะนั้นคุณหมอบอกว่ากลับไปใช้ตาปกติและหยอดน้ำตาเทียมเพื่อให้ตาค่าของตาเข้ามาปกติและถึงจะเลสิกได้วันนี้เราจะเข้าไปตรวจคุณหมอทีว่าวันนี้อันดาพร้อมแล้วหรือยังและคลินิกก็อยู่ด้านบนแล้วนะครับนั่นก็คือศูนย์เลสิกคริสตัลธรรมจักษุขึ้นตามผมมาเลยครับไปนะพร้อมนะ
น้ำตาเทียม
โอเคค่ะ ก็เอาหน้าออกได้เลย วันนี้หมอดูแล้วค่ะ สภาพตาก็คือตาแห้งดีขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวสวมแว่นได้เลย เดี๋ยวหมอจะอธิบายขั้นตอนว่า ห้องทำผ่าตัดเนี่ยค่ะจะต้องเจอกับอะไรบ้างเนาะ
ครับผม
นะคะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวหมอจะมีการหยอดยาชาแล้วก็ยาฆ่าเชื้อก่อนเนาะพอเข้าไปเนี่ยจะเป็นในห้องจะเป็นลักษณะเตียงให้เรานอนหงายตามองเพดาน เราจะเลเซอร์ด้วยกันอยู่ทั้งหมด 2 เครื่องนะคะ หมอจะมีลวดเล็กๆนะคะ ช่วยเปิดตาเราเพื่อหมอจะได้ทำงานง่ายเนาะคนไข้สามารถกระพริบตาได้ตามปกติ แต่ไม่บีบตาปีเพราะถ้าเราบีบตาเนี่ยบางทีหมอมีอุปกรณ์ในตาอาจจะไปโดนอันตราย ทีนี้การเลเซอร์เนี่ยค่ะระหว่างทำเนี่ยหมออาจจะมีน้ำหยดใส่ตาบ้าง หมออาจจะมี cotton bud แตะตาบ้าง แต่คนไข้จะไม่รู้สึกเจ็บแล้วเพราะเราได้รับยาชามาแล้วเนาะเลเซอร์เครื่องแรกจะเป็นเลเซอร์ในการแยกชั้นกระจกตา คนไข้อาจจะเห็นเป็นลักษณะไฟสีแดงๆ ให้โฟกัสที่ไฟเนาะไฟอาจจะชัดบ้างหรือเบลอบ้าง หลังจากนั้นหมอจะมีการวางหัวเครื่องเลเซอร์ที่ตา แล้วก็แตะที่ตาเราแล้วก็ล็อกตาเรา ระหว่างที่หมอล็อกตาเนี่ยค่ะ ไฟสีแดงที่มองอยู่จะมืดดับไป คนไข้จะรู้สึกหนักๆตากดตานิดนึง ขั้นตอนนี้สำคัญมากต้องนิ่งที่สุดนะคะ หมอใช้เวลาเดินเครื่องประมาณ 25 วินาทีเอง เพราะฉะนั้นนิ่งที่สุดนะคะ
นะครับ
นิ่งนะคะ ไฟแดงหายไปค่ะ นิ่งค่ะ ตอนนี้สำคัญมาก รู้สึกหนักๆตามืดๆแป๊บนึงค่ะ นิ่งไว้เดี๋ยวหมอจะเลเซอร์นะคะ
สตาร์ทนะครับ
เริ่มนะคะ 25 วิค่ะ ดีมาก หลังจากที่หมอเลเซอร์เสร็จ 25 วินาที คนไข้ก็จะกลับมามองเห็นไฟละ จากนั้นหมอก็จะเลเซอร์อีกเครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นเลเซอร์ที่แก้ไขค่าสายตาละ ก็จะเหมือนกันเห็นเป็นไฟ แต่ไฟตอนนี้จะเป็นเขียวๆละ อาจจะชัดบ้างเบลอบ้าง พยายามโฟกัสแค่ไฟเขียวอย่างเดียว ก่อนเลเซอร์หมอจะบอกว่าหมอจะเลเซอร์แล้วนะ หมอบอกจะเลเซอร์ปุ๊บคนไข้ต้องนิ่งๆละ เครื่องนี้น่าจะอีกสัก 15 วินาทีนะคะในการเลเซอร์ โอเค นิ่งนะหมอเลเซอร์ค่ะ
เลเซอร์พร้อมครับ15วินาทีครับ
นิ่งนิ่งดีมาก ดีดีใกล้เสร็จแล้วค่ะ
10วินาทีครับ
10เพราะฉะนั้นรวมๆหมอว่าสัก 40-45 วินาทีเท่านั้นเอง แต่ทั้งนี้ค่ะ ระยะเวลาจะกี่วินาทีขึ้นอยู่กับค่าสายตาของคนไข้ค่ะ เช่นถ้าคนไข้สายตาสั้นเยอะมาก หมออาจจะวินาทีอาจจะเยอะขึ้น แต่สำหรับของน้องเองเนี่ยสั้นเอียงไม่ได้มากน่าจะประมาณ15 วิ โอเค งั้นเดี๋ยวเตรียมไปหยอดยาได้เลย
ได้ครับ
ค่ะ
ยาแรกคือยาอะไรครับ
ยาลดการเลือดออกค่ะ เดี๋ยวพอตอนที่วางตัวคนโตค่ะ
ยาแรก
จะเป็นเครื่องฟิตกระจกตาไม่ให้มันอยู่นิ่งๆค่ะ มันจะมีแรงดันนิดนึง ฉะนั้นคุณหมอก็จะหยอดยาลดการเลือดออกไว้เลยค่ะ
ตอนยาที่สอง
ตัวยาที่2เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ
ยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยคุณหมอ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นมาก
เพราะว่าเป็นแบบเป็นคุณพ่อไงมาดู
ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็มีความรู้สึกแบบมันผ่อนคลายเพราะคุณหมอพูดอะ
25 วินะคะเริ่มเลยดีมาก ค้างไว้ครับ
1.3 วินาท
ดีีดี นิ่งดีมากครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจซ้ำหน้ากล้องว่าฝาเรียบร้อยดีแต่ตะกี้เห็นในกล้องนะคะฝาติดเรียบร้อยดี
ครับ
โอเคฝาเรียบเนียนดี ดีครับโอเคเอาหน้าออกได้เดี๋ยวหลับตาไว้ก่อนนะเดี๋ยวหมอจะอธิบายว่าคืนนี้การปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวพออีกสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเนี่ยยาชาจะหมดฤทธิ์นะคะคนไข้บางคนก็จะมีอาการเคืองน้ำตาไหลปวดตาได้เนาะเป็นปกติเลยของคืนแรกนะคะเพราะว่าคืนแรกเนี่ยเรายังมีแผลกระจกตาที่หมอเปิดฝากระจกตาไว้อยู่เนาะซึ่งโดยทั่วไปจะใช้เวลาคืนหนึ่งในการที่แผลปิดเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเคืองปวดน้ำตาไหลก็สามารถซับน้ำตารอบๆฝาครอบได้แต่ว่าไม่ใช้นิ้วล้วงเข้าไปโดนสัมผัสดวงตาเนาะแล้วก็ถ้าปวดมากหมอแนะนำให้กินยาพาราได้แล้วก็หรืออาจจะทานยานอนหลับแล้วหลับไปเลยส่วนใหญ่เย็นๆนะคะตื่นมาอีกทีเนี่ยอาการปวดอาการเคืองมักจะดีขึ้นทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญของคืนแรกก็คือฝากระจกตาที่หมอรีดไว้แล้วเนี่ยเรียบติดดีละนะคะแต่ถ้าเราบีบตาบางทีมันสู้แรงบีบของตาเราไม่ได้อาจจะทำให้ฝากระจกตามันเคลื่อนหรือย่นได้เพราะฉะนั้นคืนนี้หลับตาเบาๆนะคะไม่บีบตาเนาะ การที่แผลจะปิดไวหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับคืนนี้ให้เราพักตาหลับตาตลอดเลยนะคะพยายามงดใช้สายตาแล้วกันให้ลืมตาเฉพาะช่วงที่จำเป็นเช่นจะเดินไปเข้าห้องน้ำหรือทานข้าวเท่านั้นนอกจากนั้นก็คือให้หลับตาตลอดนะคะแค่นั้นเองเนาะโอเคเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราครอบตากัน การทำเลสิกอะค่ะเราแบ่งออกเป็น2อย่างก็คืออันแรกก็คือการเปิดฝากระจกตาโดยใช้ใบมีดนะคะซึ่งเป็นวิธีที่ทำมาดั้งเดิมแล้วก็มีความปลอดภัยนะคะการเปิดโดยใบมีดเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับความโค้งกระจกตาของคนไข้แต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยความแม่นยำในการกำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางของฝากระจกตาหรือความหนาของกระจกตาเนี่ยอาจจะไม่แม่นยำจึงมีการพัฒนามาในยุคปัจจุบันนะคะที่มีการนิยมทำมากขึ้นก็คือเขาเรียกว่าเป็นเฟมโตเลสิกคือใช้เลเซอร์เนี่ยค่ะในการที่จะแยกชั้นกระจกตาหรือเปิดเป็นฝากระจกตาซึ่งจะได้ความแม่นยำของการกำหนดว่าต้องการเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่หรือว่าต้องการความหนากระจกตาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้เคสนี้นะคะ มีค่าสายตาเอียงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นโซนในการที่หมอจะต้องเจียเนื้อกระจกตาในการเลเซอร์เนี่ยอาจจะกว้างหน่อย หมอเลยต้องการที่จะกำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางของฝากระจกตาที่แน่นอนนะคะ หมอก็เลยเลือกวิธีการเฟมโตเลสิกให้กับคนไข้เคสนี้ค่ะ ถ้าเป็นวิธีการใบมีดอะค่ะ ค่าใช้จ่ายก็จะประหยัดกว่าของวิธีเฟมโตนะคะ เพราะว่าเฟมโตเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เครื่องมืออีกเครื่องนึงเป็นเครื่องเลเซอร์เลยนะคะ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายสูงกว่า ส่วนใหญ่แล้วหมอจะแนะนำว่าอายุที่ค่าสายตาเรานิ่งค่ะ ค่อยมาทำซึ่งค่าเฉลี่ยเนี่ยอายุประมาณ 18 ปีค่ะ แต่ยุคปัจจุบันหมอเจอเยอะขึ้นว่าเกิน 18 แล้วค่าสายตาก็ยังไม่นิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่านิ่งของหมอแปลว่าถ้าเราลองจดค่าสายตาดูเนาะปีหนึ่งสมมุติสั้น 200 ปีถัดไปค่ะ ถ้าขึ้นมาเป็น 275 แปลว่าเยอะเกินไป ปีหนึ่งไม่ควรขึ้นมาเกิน 50 ค่ะ ไม่ควรสั้นเกิน 50 ก็ถือว่าสายตานิ่งแล้วสามารถทำได้ ส่วนอายุที่ทำไม่ได้แล้ว หมอก็จะบอกว่าอายุถ้าหมอมาตรวจดูแล้วเนี่ยเริ่มมีต้อกระจกอ่อนๆ เฉลี่ยก็ประมาณ 55 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ หมอตรวจดูมักจะมีต้อกระจกอ่อนๆ ก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ทำแล้ว เนื่องจากคนที่มีต้อกระจกอะค่ะ อาจจะทำให้มีค่าสายตาเปลี่ยนแปลงได้อีก เวลาต้อกระจกเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยทำให้การทำเลสิกอาจจะไม่ได้เรียกว่าไม่ได้อยู่ยาวอะค่ะ แปลว่าพอทำปุ๊บอาจจะสายตาเปลี่ยนอีก ก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือช่วงอายุประมาณ 18-55 นะคะ ที่สามารถจะทำได้ค่ะ การทำเลสิกถามว่าถ้าเราดูแล้วว่าค่าสายตาเราค่อนข้างนิ่งนะคะ ก็มักจะไม่ค่อยสั้นเพิ่มค่ะ แต่ทั้งนี้การที่สั้นเพิ่มในปัจจุบันเขาเชื่อว่ามีงานวิจัยบอกว่าเกิดจากการใช้งานตาระยะใกล้เยอะ เช่นดูมือถือดูจอค่ะ ในบางคนน่ะถึงอายุ 20 กว่า 30 แล้วอ่ะถ้าเราใช้งานใกล้เยอะอาจจะมีสั้นเพิ่มได้บ้างนะคะ ถ้าในกรณีที่มีการสั้นเพิ่มหมอสามารถที่จะเลเซอร์ทับเพิ่มได้ค่ะ หากเนื้อกระจกตายังเหลือเพียงพอนะคะ หรือว่าเรียกว่าเติมเลเซอร์ได้ การเลเซอร์หรือเลสิกที่ปลอดภัยค่ะ ควรจะเนื้อกระจกตาเหลือมากกว่า 250 ไมครอนนะคะ ก็ถือว่าปลอดภัย เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ที่เคยเลเซอร์มาแล้ว แล้วอยากจะมาเลเซอร์ทับ หมอก็จะต้องประเมินใหม่โดยวัดความหนากระจกตาตั้งต้นอีกทีหนึ่งว่าถ้าเรายิงเติมไปแล้วยังเหลือเพียงพอที่ปลอดภัยหรือเปล่าคนไข้ที่ไม่เหมาะที่จะทำเลสิกนะคะ ก็คือคนไข้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่างค่ะ เช่น เป็นเบาหวานที่ยังคุมน้ำตาลไม่ดี มีเป็นโรคกลุ่มภูมิต้านทานตัวเองที่ยัง control ไม่ดีเหมือนกันนะคะ หรือว่ากลุ่มพวกไทรอยด์นะคะ ที่ยัง control ไม่ดีละกัน แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่กลับมา control ได้ดีแล้วเนี่ย ก็สามารถเอามาตรวจอีกทีนึงได้ค่ะว่ายังทำได้ไหมนะคะ กลุ่มผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรนะคะ หมอก็จะยังไม่แนะนำให้ทำ เพราะว่าอาจจะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอให้เลยพ้นระยะนี้ก่อน แล้วก็ ค่อยมาประเมินค่าสายตาอีกทีนึง ส่วนอื่นๆก็จะเป็นปัจจัยแวดล้อมเช่น คนไข้เนี่ยมีความเข้าใจถึงภาวะแทรกซ้อนหลังทำเลสิกได้ดีแค่ไหนนะคะ ถ้าคนไข้รับภาวะแทรกซ้อนหรือความเสี่ยงบางข้อไม่ได้ หมอคิดว่าเลสิกยังเป็นทางเลือกเสริมนะคะ ก็อาจจะมาตัดสินใจเป็นการใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์แทน ส่วนใหญ่หมอก็จะบอกว่าถ้าพ้น 7 วันแล้วเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไปเลยนะคะ สามารถขยี้ตาเบาๆได้ตามปกตินะคะ แต่โดยทั่วไปการขยี้ตาหมอก็ไม่ได้แนะนำอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ใช่เรื่องที่ดี อาจจะกระตุ้นให้เกิดโรคบางอย่างได้ค่ะ เช่นโรคกระจกตาโก่หมอไม่ได้แนะนำอยู่แล้ว แต่ว่าสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปเลย โรคตาต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นเหมือนคนทั่วไปเลย พอเราอายุเยอะเป็นต้อกระจกได้เหมือนคนทั่วไปนะคะ แต่อย่างหนึ่งค่ะ โดยทั่วไปคนทำเลสิกคือคนที่มีสายตาสั้นเนาะ สิ่งที่หมอจะแนะนำตลอดเลยว่าคนสายตาสั้นอาจจะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคบางอย่างได้มากกว่าคนทั่วๆไปก็คือโรคต้อกระจกนะคะ เขาอาจจะเกิดเป็นเร็วกว่าคนทั่วไป มีความเสี่ยงการเกิดจอประสาทตาลอกได้ง่ายกว่านะคะ เพราะว่าคนสายตาสั้นคือลูกตายาวค่ะ มีโอกาสเกิดรูฉีกขาดได้ง่าย หรือว่าการเกิดต้อหินได้มากกว่า เพราะฉะนั้นคนที่ทำเลสิกไปแล้วก็ยังเป็นคนที่ลูกตาเหมือนคนสายตาสั้นอยู่ หมอก็ยังแนะนำให้มาตรวจสุขภาพตาประมาณปีละครั้งนะคะ เพื่อดูสุขภาพตาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไข้อะค่ะสนใจที่อยากจะทำอันแรกเลยหมอแนะนำให้ทักเข้ามาก่อนค่ะ แล้วก็แจ้งอายุแล้วก็ค่าสายตาโดยประมาณนะคะ จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จะมีการประเมินเบื้องต้นก่อนว่าสามารถทำได้ไหม หากทำได้ก็สามารถนัดเข้ามาเพื่อจะตรวจประเมินดูสุขภาพตาโรคประจำตัว หรือว่าวัดความหนาหรือว่าผิวกระจกตาค่ะว่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่า ถ้าผ่านเกณฑ์นะคะ ก็จะสามารถนัดวันเพื่อทำเลสิกได้ค่ะ ซึ่งหมอจะเป็นคนประเมินให้อีกทีนึงว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยเหมาะกับทำวิธีไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PRK เลสิกใบมีดหรือว่าเฟมโตเลสิกนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามทางศูนย์คริสตัลเลสิกได้เลยค่ะ
ระหว่างเดินมาฮะ ที่เจ้าหน้าที่ก็มาเดินตามมาส่งด้วย นี่ไม่เกรงใจได้ไปส่งที่บ้านนะ <laughs> เป็นอุลตร้าแมนเลย โอเค
แสงมากระจ้าหน่อยนะเพราะน้องก็อยาก
ครับ แสงจ้าหน่อยลูกนะ